ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาชมอีก
ดึมมึงจะไปวันไหนวันจันทร์นี่เหรอ
ล็อกของฟาร์มนะครับ อีกคอกของฟาร์ม นะครับเป็นคอกใหม่ครับคอกนี่คอกแรกๆครับที่เริ่มเลี้ยงนะครับ ดูตัวนี้ครับใหญ่มากครับ ตัวนี้กินกากน้ำตาลครับ กากน้ำตาล
ได้เมื่อตอนไหนสั
บายอยู่เนี่ย จากเมืองก่อน ย่านรถติด นี่ไงครับนี่ครับ นี่แม่นะครับตัวนี้มันว่า700 800โลเลยนะ
โอ้700เลย
ลูกมันก็ใหญ่ครับเนาะ นี่
ถูกมันก็จะมันซ้ำกัน
นี่แม่ครับลูก โอ้ใหญ่อย่างลูกตัวใหญ่เร็วครับ
ปีกว่า
นัวปีกว่า นี่ครับ นี่ครับไอ้บีเจ้าบี
ตัวบีปี4 เดือน5 เดือน
ปี 4-5 เดือนนะครับปี 4-5 เดือนนะครับความใหญ่ความยาวครับ นี่ก็เป็น ออกในคอกครับออกอยู่ในฟาร์มนะครับ ออกอยู่นี่นะครับตัวนี้ครับ คือว่าเป็นเล่เลือดสูงมากครับ นะครับ ไม่ได้ทำเขานะครับ อันผมก็เป็นออกจากฟาร์มกันเป็นเล่ตัวเมียนี่ตัวผู้นะครับนี่เป็นตัวผู้ นะครับ เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงเลยนะครับ นี่กากน้ำตาลผสมกับเกลือนะครับที่ให้ ผสมตามสูตรในฟาร์มนะครับผสมเองตามสูตรในฟาร์ม พาชมนะครับตอนนี้ ให้น้ำตอนเช้านะครับน้ำจะเปลี่ยนจะล้างถังตลอดนะครับ ตอนเช้าจะล้างถัง ครับอันนี้ บราซิล ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่บราซิลครับสายพันธุ์บราซิลนะครับตัวนี้ อันนี้ตัวนี้เป็นแม่นะครับเป็นแม่ตัวแม่ อันนี้เป็นลูกของเขานะครับ นี่ครับลูกของเขา ครับ ตอนนี้ท้องกำหนดคลอด5 กุมภานะครับ อีกเดือน2 เดือน นะครับกำหนดคลอดนะครับ อันนี้ผสมกับชาโรเล่ นี่ครับจะออกมาเป็นแบบใด กินอาหารคนเสร็จแล้วตามด้วยฟางนะครับ ฟางแห้ง ถ่ายมันชัดๆครับ
ดีบัตเตอร์
บัตเตอร์ตัวผู้นะครับเพิ่งออก ได้เดือนนึงครับ งามตัวนี้
ฮะ
งามนี่
กูขาอะไร
เป็นพอพันธุ์อะไรเนี่ย
2เดือนหอดบ่หอดซ้ำบ่
ฮะ
เดือนปลายบ่ บีมัตเตอร์ไงปังโปเลยอยู่แล้ว
นี่ก็ใหญ่ครับอีนี่ก็ได้
2 ปีปลาย
มึงฟังนี่
กินได้ไหม
ชัดๆฟังนี้ชัดๆเลย เออ
เดือด
ยาวใหญ่ยาว
ยาวเลยอีเนี่ยใหญ่ยาว
ยงไอ้ นี่ครับตัวเมียครับ เกิดไล่ๆกัน เสียงกินกากน้ำตาลครับ ย่านคนครับตัวนี้ เขาไกลว่าได้ นี่คือเป็นงัวอยู่ฟาร์มครับอีกบางส่วนนะครับ สวยๆครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาชมเลยนะครับฟาร์มอยู่ที่ บ้านนางเลิศครับตำบลทุ่งแกอำเภอนาแกครับจังหวัดนครพนมของเราครับ ที่นี่มี ขายอาหารคนด้วยครับ อาหารโคขุน ผู้ใดอยากขุนผู้ใดอยากเป็นอาหารเสริมให้งัวงัวผอมงัวจ่อยนะครับ เอามาซื้อได้นะครับ ใหญ่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ